ดูดวงชาวราศีกันย์ ดวงนี้พ้นวันที่แปดมิถุนายนครับจะได้รับข่าวดี ด้วยโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาก่อนอื่นหมอซันแนะนำให้ท่านพบภัยรีพินาศ ครับผมศัตรูหมู่มารพังพินาศนะครับผมสองร้อยห้าสิบบาทนะครับผมทักไลน์มาซันนี่สี่สองแปดเก้า ครับผมพบคู่กับเหรียญพระปางสะดุ้งมาร ครับผมสองร้อยห้าสิบบาทนะครับผมเหรียญละสองร้อยห้าสิบบาทนะครับผมเขาเรียกเหรียญแก้กรรมนะครับสองร้อยห้าสิบบาททักไลน์มา ซันนี่สี่สองแปดเก้าด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาดวงนี้จะได้รับถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาห์ข่าวมงคลจะมีข่าวดีเข้ามาสู่ตัวท่าน เพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างเข้ามาประเดประดังให้ท่านวางแบบแผนประเพณีมองการไกลถึงอนาคต ให้ท่านปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดอย่างตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาดวงชะตานี้ถือดาบตั้งขึ้นกล้าได้กล้าเสียตกตำแหน่งจัสติกนะครับทำตามแบบแผนตุลาการตรงไปตรงมานั่นเอง ยังเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญอย่างตั้งมั่นมีดดาบปักเต็มหลังกระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้นแทบจะทนไม่ไหว ครับผมในโชคชะตาได้รับถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาห์ข่าวมงคลข่าวตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาดวงชะตานี้ได้พลิกเปลี่ยนแปรผัน The Magic เชี่ยวสายยานทวยเทพนำพาซึ่งความประสงค์เร็จให้ขอพรจากทวยเทพและดวงชะตานี้จะเปิดรับทรัพย์โดยโชคครับผมสิ่งต่างๆที่เข้ามาประเดประดังนะครับผมปีศาจหมู่มารนามารร้ายคนอิจฉาให้ร้ายใส่ร้ายป้ายสีกันแกล้งในโชคชะตาดวงชะตานี้มีไหมมี ครับผมดาบสองไขว้คิดพินิจไต่ตองให้รอบคอบไปปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันได้พัฒนาอย่างก้าวโดดได้เลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง ดวงชะตานี้พลิกเปลี่ยนแปรผันให้เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งแต่สิ่งที่ใครบางคนกลั่นแกล้งในโชคชะตาของท่านตกตำแหน่งสองเหรียญสิ่งเหล่านี้จะย้อนกลับไปหาตัวเขาเอง ทำสิ่งไหนมาจะได้สิ่งนั้นนกน้อยนำพาซึ่งข่าวดีบุญกุศลวาสนาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษา โอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาห์ข่าวมงคลให้ได้รื่นเริงสังสรรค์ไล่ลำเต้นระบำอย่างมีความสุข ดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายได้พบได้เจอในสิ่งที่ใช่นะผมการต่อสู้ยื้อแย่งแข่งแย่งชิงดีดวงชะตานี้ไม่เป็นสองรองใครขอทำนายว่าดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์รวยโชค ให้ท่านยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบุญบารมีวาสนายืนหยัดอย่างเต็มกำลังดวงชะตาของท่านให้เตรียมตัวเฮลั่นรับทรัพย์รวยโชคโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาห์ข่าวมงคลข่าวตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาดวงชะตานี้จะได้รับโอกาสทองจังหวะดีๆนะผมพระราชานะผมนั่งอยู่บนบัลลังก์ได้รับถ้วยทองก็แปลว่าในโชคชะตานี้จะมีโอกาสอยู่เฉยๆก็รวย ครับอยู่เฉยๆก็เฮงอยู่เฉยๆอยู่เฉยๆก็ปังจะประสบความสำเร็จเกิดความแช่มชื่นปัญหาต่างๆที่เข้ามาประเดประดังทำให้ท่านนอนไม่หลับกระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้นแทบจะทนไม่ไหว ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นในโชคชะตาอัศวินขี่ม้าถือดาบปัดประหารศัตรูหมู่มารท่านปราบศัตรูไอ้เหี้ยนเตียน คนคิดร้ายใส่ร้ายป้ายสีกลั่นแกล้งในโชคชะตาดวงชะตาของท่านจะเปิดรับทรัพย์ท่านจะได้ค้นพบได้พบได้เจอได้พูดคุยได้ต่อรองได้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันได้พัฒนาอย่างก้าวโดดอย่างตั้งมั่น จัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาให้ท่านยืนหยัดต่อสู้กับปัญหาต่างๆด้วยบุญกุศลวาสนาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาคุณจะได้ตกตำแหน่ง The Lover ครับผม The Lover ไม่ได้แปลว่าจะต้องเป็นเรื่องชู้สาวเสมอไปครับผมด้วยความรักโสดจะได้มีแฟนมีแฟนอยู่แล้วจะได้สุขสมสมหวังดังใจหมายแต่ถ้าเป็นทางด้านเรื่องธุรกิจล่ะ ครับผมถ้าเป็นทางด้านเรื่องธุรกิจก็บ่งบอกได้เลยว่าโชคชะตานี้จะได้รับโอกาสทองโอกาสดีๆสิ่งใหม่ๆเข้ามาประเดประดังเพราะว่าไปไหนมันมีแต่ลูกค้าเข้ามานะผมรักในสิ่งที่ท่านเป็นรักในสิ่งที่ท่านชอบนะผมโอกาสทองโอกาสดีก็เข้ามาในดวงชะตานะผมรู้สึกว่าอยากจะซื้อกับคนคนนี้เหลือเกิน นะผมจิตใจที่อ่อนโยนจะพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดอย่างตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาดวงชะตาของท่านจะมีการลื่นเริงสังสรรค์ ไล่ลำเต้นระบำเพลงกองกันดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายได้พบได้เจอในสิ่งที่ใช่ปู่ฤาษีส่องแสงตะเกียงทอง จะนำพาซึ่งความประสมเร็จโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาเพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างที่เข้ามาประเดประดังในโชคชะตาชีวิตของท่านจะต้องสังเกตให้ดีว่ามีอะไรบางอย่างเขาส่งมอบให้กับท่านแล้วท่านจงรับเอาไว้ ครับสัญญาณต่างๆต้องมีนะครับผมการเบื่อหน่ายกับทุกสิ่งทุกอย่างด้วยเรื่องราวต่างๆที่เข้ามาประเดประดังทำให้ท่านรู้สึกว่าเจ้าต้องรีบแก้ไขรีบปรับปรุงในโชคชะตา The Star ส่องแสงมนจันทราเทน้ำสู่ธรณีกรวดน้ำคว่ำขัน ครับผมดวงชะตานี้จะเปิดเลิกคบกับใครบางคนไม่ขอยุ่งเกี่ยวกับใครทั้งสิ้นดวงชะตานี้ยังตกตำแหน่งความฮึกเหิมอำนาจบุญบารมีวาสนาถือดาบตั้งขึ้นกล้าได้กล้าเสีย กล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันกล้าที่จะพัฒนาอย่างก้าวโดด ดวงชะตาท่านจะลื่นเริงสังสรรค์สุขสมสมหวังดังใจหมายได้พบได้เจอในสิ่งที่ใช่สิ่งที่ชอบสิ่งที่เป็น เรื่องราวต่างๆที่เข้ามาประเดประดังทำให้ท่านต้องรีบแก้ไขรีบปรับปรุงในโชคชะตาการประดิษฐ์ประดอยการริเริ่มเริ่มต้นเป็นไปได้ด้วยดีดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายได้พบได้เจอในสิ่งที่ใช่สิ่งที่ชอบ The Chariot เกิดขึ้นในโชคชะตาให้มุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาดวงชะตานี้ตกตำแหน่งชิงไหวชิงพริบตกตำแหน่ง Judgment เจ้ากรรมนายเวรเข้ามารุมเร้ามันเจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานแทบจะทนไม่ไหวปัญหาต่างๆที่เข้ามาประเดประดังทำให้ท่านต้องรีบแก้ไขปรับปรุงในโชคชะตา แล้วให้พระเพ้นบังเกิดขึ้นสายยานสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้ามาปกปักคุ้มครองรักษาให้ท่านไปกราบไหว้เก้าวัดเก้าวาดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์โดยโชค ครับผมสิ่งดีๆจะเข้ามาประเดประดังให้ท่านตกตำแหน่งเป็นผู้ให้ให้คนอื่นก่อน ครับผมยิ่งให้ยิ่งได้ยิ่งให้ยิ่งรับทรัพย์ ครับผมยิ่งให้ยิ่งรวยโชคดวงชะตานี้จะเป็นไปได้ด้วยดีข่าวดีกำลังจะเข้ามาสู่ตัวท่านแต่ยังไงก็แล้วแต่ท่านจะรอรับอย่างเดียวไม่ได้ท่านควรที่จะต้องออกเดินทางไปหาได้รับข่าวดีครับเข้าไปเจรจาเข้าไปต่อรองจะได้พบได้เจอสิ่งใหม่ๆเข้ามาในดวงชะตาดวงชะตานี้มีเกณฑ์โยกย้ายนะครับโยกย้ายถิ่นฐานไปอยู่ต่างแดนต่างถิ่นไปอยู่ไกลถึงต่างประเทศก็ได้นะหรือว่าโยกย้ายมาเข้ามาในกรุงเทพมหานครก็ได้กรุงเทพไปต่างจังหวัดก็ได้นะครับ แล้ว The Sun มันเกิดปักธงรอเตรียมตัวซื้อบ้านซื้อรถซื้อที่ดิน ซื้อ บี เอ็ม ดับเบิลยู Ferrari Lamborghini ก็เป็นไปได้ ครับ The Sun มันเกิดแล้วครับดวงชะตาจะไม่มีอะไรดีกับเขาหรอมันต้องมีอยู่แล้วแต่ดวงนี้เกี่ยวพันเกี่ยวกับมนต์เสน่ห์จันทร์ซ้อนจันทร์มหาเสน่ห์เมตตามหานิยม จันทร์ซ้อนจันทร์มหาเสน่ห์เมตตามหานิยมมันเกิดขึ้นกับตัวท่านจะดึงดูดเพศตรงข้ามที่เข้ามาสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตา ดวงชะตานี้มีเกณฑ์ชะตานะครับหลบหลีกซ่อนเร้นใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเหตุบายต้องหลบให้เป็นอยู่ให้เป็นอยู่ให้ไวนะผมการพลิกเปลี่ยนแปรผันสำคัญมาก ให้ท่านส่งมอบเรื่องราวต่างๆส่งมอบเหรียญทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลข่าวมงคลปัญหาต่างๆที่ตกตำแหน่งยาจกท่านควรที่จะต้องหลบหลีกซ่อนเร้น การต่อสู้ยื้อแย่งแข่งแย่งชิงดีอำนาจบุญบารมีวาสนาดวงชะตานี้ใช่กลัวใครเสียที่ไหน ยังเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญอย่างตั้งมั่นซ้ายสามดาบขวาสามดาบมุ่งตรงไปข้างหน้าจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาดวงชะตานี้ไม่เคยกลัวใคร ระบบอัศวินขี่ม้าส่งมอบเหรียญทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลท่านจะได้ค้นพบได้พบได้เจอในสิ่งที่ใช่ มีดดาบล้อมรอบปิดหูปิดตากระบวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้นแทบจะทนไม่ไหว ทุกสิ่งทุกอย่างที่เข้ามาประเดประดังตกตำแหน่งชิงไหวชิงพริบใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบาย ดวงชะตานี้จะเปิดรับทรัพย์ลุยโชคเด็กน้อยนำพาซึ่งเหรียญทองเพราะฉะนั้นให้ติดต่อกับคนอายุน้อยกว่าจะนำพาซึ่งความสำเร็จโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาจะมาเกิดขึ้นกับตัวท่าน ครับสังเกตในดวงชะตานี้กำลังจะเป็นไปได้ด้วยดีหมอซันกำลังทำนายว่าโชคชะตาของคุณกำลังจะได้รับข่าวดี นะผมกำลังจะมีสิ่งใหม่ๆเข้ามาในดวงชะตาแต่ว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นอาจจะมีเกณฑ์ชะตาต้องตัดสินใจอย่างน่ากลัว การตัดสินใจอย่างเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญเกิดขึ้นในโชคชะตาของท่านท่านใดจะดูดวงนะครับผมทักไลน์มาซันนี่สี่สองแปดเก้านะครับผมนับดึงคำถามสองร้อยบาทหมอซันส่งคลิปตอบให้นะครับผมนะครับผมถ้าบอกว่าไม่มีคำถามอาจารย์ดูดวงโดยรวมนะครับผมสี่นาทีสี่ร้อยบาทส่งคลิปตอบให้แปดนาทีแปดร้อยส่งคลิปตอบให้นะครับทักไลน์มาซันนี่สี่สองแปดเก้าครับสวัสดีครับ